โยค่ะ
อยากอธิบายอะไรก่อนไหม
อยากอธิบายยังไงบ้างเพราะเราก็น่าจะทราบข่าวแล้วใช่ไหมคะ
โอเคค่ะก็ จะพูดแล้วนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวที่เกิดขึ้นระหว่างสองคนเพราะฉะนั้นเนี่ยโยค่อนข้างที่จะให้เกียรติแล้วก็เคารพในสิทธิตรงนี้เพราะฉะนั้นอาจจะมีคำถามอะไรที่มันอาจจะไม่ตอบได้ทั้งหมดภายใน
ได้เลยค่ะ
อ่า
ตรงนี้นะตรงนี้ก็อยากจะให้พี่ๆทุกคนเข้าใจในตรงนี้ด้วยอันไหนที่สะดวกพอจะตอบได้เนี่ยโยก็พยายามจะตอบเพราะเข้าใจแหละว่าทุกคนก็อยากจะรู้แต่ก็อยากจะบอกอีกทีว่ามันเป็นเรื่องของแบบคนสองคนเรื่องส่วนตัวจริงๆ
อ่ะอย่างเรื่องที่โยบอกว่าตอบได้แน่นอนเคลียร์ได้แน่นอนคือเรื่องอะไรอะคะที่สามารถบอกได้เลยตอนนี้
บอกได้อะไรตอนนี้เหรอ เรื่องอะไรดีเอ่อเอาเป็นว่า ก็ ตลอดเวลาเออสิบกว่าปีที่คบกันมาเนี่ย โยเพิ่งจะเข้ามาจัดการเรื่องเรื่องบัญชีให้พี่พีเคเนี่ยแค่สองปีแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่เคยยุ่งไม่เคย ยุ่งเกี่ยวอะไรเลยเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาจัดการธุระบริหารให้แค่แค่สองปีให้หลังโยรู้สึกว่าเราคบกันมาสิบกว่าปีเนี่ยน่าจะ รู้จักนิสัยกันดี รู้จักตัวตนกันดีพอประมาณหนึ่งและส่วนตัวโยเนี่ยโยก็ รู้จักตัวเองดีแน่นอนรู้ว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนรู้ว่าตัวเองทำอะไรและไม่ทำอะไรแน่นอน ก็อันนี้คือสิ่งที่โยบอกได้
อันนั้นพี่พีเคอันให้เราเข้ามาดูแลหรือว่าเราแบบว่าเออเสนออาสามาไปดูให้
อาสา
หรือเป็นการตกลงกันสองคน
อืมจะพูดว่าไงดี เรื่องชีวิตคู่อะค่ะมันเป็นการตัดสินใจคิดทำร่วมกันมาในทุก
ร่วมกัน
step ไม่ได้มีอะไรที่เป็นการตัดสินใจที่ ยึดพื้นฐานของคนใดคนหนึ่งอยู่แล้วเป็นการตัดสินใจร่วมกัน
เหมือนที่ถามแบบกว้างๆเนาะถ้าสมมติอันนี้สมมตินะถ้ามีการฟ้องร้อง
คือ
ฝั่งนั้นเขาฟ้องเราเราเตรียมตัวไงบ้าง
โยเชื่อว่า ถ้าพี่พีเคมีข้อสงสัยอะไรเนี่ย ก็สามารถ ถามกันได้โยยินดีแล้วก็พร้อมมากๆที่จะไขข้อสงสัยของพี่พีเคนั้นๆ
อืมอย่างที่ฝั่งนั้นบอกว่าสิบล้านที่หายไปมันถูกโอนเข้าบัญชีส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยอยากจะชี้แจงอะไรตรงนี้ไหม
ถ้า เรา
คือณตอนนี้โยไม่ขอพูดเรื่องที่บุคคลที่สามพาดพิงละกันโยว่ามันอาจจะไม่เหมาะสมไม่สะดวกที่จะพูดณตรงนี้ในพื้นที่สาธารณะแต่อย่างที่โยบอกย้ำว่าเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นเรื่องณตอนนู้นเนาะมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวมันเป็นเรื่องของคนสองคน
อ่า
ที่ใช้ชีวิตร่วมกัน คิดกระทำด้วยกันเพราะฉะนั้นก็ อย่างที่บอกค่ะถ้าพี่พีเคสงสัยอะไรเนี่ยยินดีมากๆที่จะไขข้อสงสัยนั้นให้พี่พีเค
อย่างเบื้องต้นตอนนี้คือ
จริงๆทุกการใช้เงิน
พี่ออยก่อนพี่ออยก่อน
จริงๆทุกทุกครั้งของการใช้เงินหรือโอนเงินนะคะพีเครับทราบไหมว่ามีการอะไรยังไงเกิดขึ้น
อย่างที่บอกเลยก็ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่บ้านเดียวกัน เป็นการคิดและ
ตัดสินใจร่วมกัน
ตัดสินใจ ร่วมกันในฐานะของตอนนั้นก็เรียกว่าผัวเมียเนาะ
อ่า
อืม
ค่ะ
ถือว่ามันเป็นครอบครัวที่เป็นผัวเมียที่ใช้เงินกระเป๋าเดียวกันไหมคะใช้ใช้คำนี้ได้ไหม
เรียกว่าโยบริหารจัดการให้เขาละกัน
อืม
ค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็
อืม
อย่างที่บอกว่า รับทราบเป็นเรื่องของ
อืม
การจัดการของทั้งสองคนในการคิดและทำร่วมกัน
ตกใจไหมคะตอนที่ข่าวว่าเออเนี่ยเราโดนพาดพิงว่าไปทำการถ่ายเงินอะไรออกมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือใช่คำค่อนข้างแรงอ่ะขออนุญาตนะโยแบบมันมีการใช้คำว่ายักยอกอ่ะซึ่งมันสร้างความเสียหายให้เราเยอะเหมือนกัน
ยักยอกอะไรอย่างเงี้ยเลย
ก็ เอาจริงๆก็ตกใจแต่ว่าขอนะตอนนี้ขอไม่แสดงความคิดเห็นใดๆที่เกี่ยวกับที่บุคคลที่สามพาดพิงละกันขอให้ไม่เป็นเรื่องของ โยกับพี่พีเคในรายละเอียดตรงนี้มากกว่า
แล้วแล้ว
ช่วงช่วงที่คบกันนะคะมันมีปัญหาเรื่องเงินไหมว่าเอ้ยเงินเขาขาดสภาพคล่องหรือเงินเขาหายไปน้อยลงหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่มีเงินเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่โยบอกเมื่อกี้ว่าคบกันมาก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้สิบกว่าปีไม่เคยยุ่งไม่เคย ไม่เคยยุ่งเลยไม่เคยจัดการอะไรเลยเพิ่งจะมา
อืม
ได้มีโอกาสจัดการสองปีล่าสุด
ครับอย่างอย่างตอนนี้เราเครียดไหมครับเพราะว่ากลัวคนเข้าใจผิดว่าแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเครียดไหม
อืม
เอาจริงๆก็ปฏิเสธไม่ได้ที่จะบอกว่าเครียดแต่อย่างที่โยบอกเมื่อกี้ว่า โยว่าโยรู้จักตัวเองดีว่า
อืม
เราทำอะไรหรือไม่ทำอะไร
โยเตรียมจะดำเนินการปกป้องตัวเองยังไงบ้าง
แต่
อ่าโอเคค่ะถ้ามันถึงมันถึงที่สุดแล้วถ้ามันต้อง แน่นอนถ้าเราต้องปกป้องตัวเองเนี่ยเราต้องปกป้อง
อืม อืม
แต่อย่างที่บอกว่า
อยากคุยก่อน
มันเป็นเรื่อง ของคนที่เคยเรียกว่าเป็นผัวเมีย
อ่า
มัน
อืม
เรื่องส่วนตัวโยเคารพสิทธิ์ในความเป็นส่วนตัวเคารพตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพี่พีเคมีข้อสงสัยอะไร โยยินดีพร้อมมากๆที่จะ
มีทางโน้นมีมี
ที่จะไขข้อสงสัย
อ่า
ทางโน้นบอกว่าเคยติดต่อมาให้เราเข้าไปเคลียร์อะไรเงี้ยแต่เราไม่ไปอันนี้จริงไหมคะ ส่งทนายไปอะไรเงี้ยส่งทนายให้โทรไปอะไรเงี้ย
โยว่าขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดตรงนี้ดีกว่า
อืม
แต่ว่าก็ต้อง คือในอีกมุมหนึ่งค่ะบุคคลที่สามผู้หญิงคนนั้นอ่ะก็โดนทัวร์ลงเยอะเหมือนกันในในการที่เข้ามาเป็น ให้มาแฉเรื่องเนี้ยเออ
เออก็บอกว่าไปยุ่งอะไรกับเรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อะไรเงี้ยตรงนี้เรามีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกว่า
คนที่สามตอบไม่ได้
อย่างที่โยบอกอะขอขอไม่พูดถึงเรื่องบุคคลที่สามละกันก็
เออ
ทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่ต้นน่ะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างคนสองคน
อ่า
แล้วตอนที่เราตัด
ก็อยากจะให้ เคารพสิทธิในตรงนี้ด้วยสำหรับโยโยให้เกียรติแล้วก็เคารพสิทธิ ทั้งคนอื่นแล้วก็ตัวเอง
อ่า
อย่างอย่างที่ก่อนหน้านี้บอกว่าตอนที่หย่ากันนะคะมันมีข้อตกลงว่าเขาจะต้องมันยังต้องดูแลโยอยู่เขาได้ทำตามคำพูดที่เขาพูดไหมคะ
ขอตอบแบบนี้ว่าในเรื่องข้อตกลงอะค่ะมีมีอยู่จริง
อืม
เป็นข้อตกลงที่เราทั้งสองคนเห็นชอบร่วมกัน
อืม
อ่า
อืม
แล้ววันนั้นที่ไปหย่ามีเซ็นเอกสารก็ตามคำพูดที่พี่เคได้ให้ไว้ในรายการแบบนั้นเลยเขาก็
อืม
เต็มใจยินดีแล้วก็อย่างที่แน่นอนก็เป็นการตกลงที่เราทั้งสองคนเห็นร่วมกัน
คือกรณีที่
แล้วเราได้รับได้รับตามที่เขาให้ให้ให้คำสัญญาไว้ไหมคะทุกวันนี้
สัญญา
อืมยังไม่ให้รายละเอียดได้ไหมคะ
อืม
กับอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ให้เลยเพราะว่ารายละเอียดมันก็ก็ก็มีอย่างที่บอก
อืม
อาจจะพูดวันนี้อาจจะพูดคำนี้หลายรอบก็
เออ เออเออเออ
ไม่เป็นไร
คือโยก็ค่อนข้างเคารพในส่วนนี้มันไม่ใช่เป็นข้อมูลของโยเป็นคนเดียวถ้าโยจะ
เออเออ อืมอืม
อ่า
พูดอะไรออกไปอ่ะมันโยรู้สึกว่ามันก็น่าจะเป็นการตกลงร่วมกันว่า
อืม
เราพูดเรื่องนี้ได้หรือไม่
อ่า
อืม
ได้
เหมือนไม่มีคนบอกว่าเหมือนโยมันยังไม่ได้ค่าสิ่งที่เขาเขาบอกว่าเขาจะให้เราเลยทุกคนเนี้ยต้องออกมาอยู่บ้านเพื่อนอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ที่สามารถให้ข้อมูลได้ก็เคยออกไปอยู่
อืม
ที่บ้านเพื่อนที่พีเคจริงแต่ว่าคนนั้นจะเป็นใครหรืออะไรเนี่ย
อืม อืม
ขออนุญาตไม่พูดเพราะโยไม่รู้ว่าเขายินดีที่จะ
อืม ให้พูดถึงไหม
ให้พูดถึงไหมถ้าเขาพร้อมหรือว่ายินดีอยากให้พูดถึงเนี่ยโยว่าเขาก็คงพูดเองแต่ว่าที่โยสามารถพูดได้ก็คือเคยออกไปอยู่บ้านเพื่อนพีเคจริงแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
เรื่องที่ทนายเดชาค่ะเขาโพสต์ว่าแบบมีดาราคนมาปรึกษา ว่าแบบว่าเคยเซ็นจะยก อะไรนะจะให้ค่าเลี้ยงดู
แต่ว่าเมา
อืม
ภรรยาเออเซ็นให้ตอนเมาอะไรอย่างเงี้ยจะให้ค่าเลี้ยงดูเดือนละแสนแต่ตอนนี้คืออยากยกเลิกแล้วไม่ไม่อยากจะแบบให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่อยากให้แล้ว
คุณก็โยงว่าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
อัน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 นี้โยไม่ทราบในรายละเอียดนะคะแต่ถ้าถามในเรื่องที่โยสามารถให้ข้อมูลได้ก็อย่างที่โยพูดเมื่อกี้ว่าณวันนั้นที่มีการเซ็นหย่ามีการตกลงยินยอม พร้อมใจเต็มใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายหลังจากหย่าก็ไปออกรายการคุยแซ่บตามที่โยพูดแบบนั้นเลยว่า โยกับโยจบกับพี่พีเคด้วยดีนะเรายังอยากยังสามารถเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันได้โยยังมีความปรารถนาที่ดีให้เขาไม่เคยคิดที่จะทำร้ายเขาและในส่วนที่อะไรที่เขาได้พูดออกไปเนี่ยมันก็เป็นตามที่เขาพูดในรายการ
อ่า
รู้สึกไงบ้างที่เหมือนเรื่องเราเหมือนมันจะจบลงไปแล้วอะแต่มันก็มีเรื่องนี้ขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ <laughs> รู้สึกยังไงล่ะคะก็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 อย่างที่บอกเมื่อกี้ยอมยอมก็ก็ยอมรับว่ามีเรื่องให้กลับมากวนใจเครียดบ้างแต่ว่า เอาจริงๆก็อยาก move on อยากดำเนินอยากก้าวอยากก้าวไปข้างหน้าอยากก้าวต่อไปอยากเริ่มอยากได้ทำในสิ่งที่ตัวเองทำอย่างเช่นธุรกิจก็เป็นสิ่งที่ตัวเองอยากทำก็เอาจริงๆก็อยากให้มัน
อืม
จบลงแล้วก็ move on ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของเขาโยก็หวังว่า พี่พีเคก็จะได้เจอความสุขใน
อ่า
ความสุขในตัวเองอยากให้พี่พีเขาค้นค้นหาตรงนั้นเจออยากให้พี่พีเคได้เขาได้มี ชีวิตในแบบที่เขาต้องการก็ก็ยังยืนยันคำเดิมก็
จะมี
ยังมีความปรารถนาดีให้เขาแม้ว่าจะใน step ที่ step ออกมาก็ตาม
จะมีการนัดคุยกันในในอนาคตอันใกล้ยังไงบ้างไหมคะ
เพื่อหาทางออก
ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวแจ้งให้ทราบน่าจะได้ทราบกันดีกว่าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมน่าจะได้ทราบกันแต่โยว่านะตอนนี้โยสามารถตอบได้ในรายละเอียดประมาณ
อืม อืมแต่แต่
เราอยากให้ผู้หญิงมิเรียนนะพูดตรงเขาหยุดโพสต์หยุดอะไรพาดพิงถึงเราไหมคะ
คงไม่สามารถแสดงความเห็นไปถึงคนอื่นได้
อืม
อ่ะกำลังใจแล้วกันเป็นแบวๆ
แววแวว
กำลังใจเราเยอะไหมคะหลังจากที่แบบว่ามันมีเรื่อง
เออ ทีมทีมโยเกิร์ต
มันเจออะไรแบบ
ราว
ก็ยังเยอะ
นี้
เออทีม
มากๆอะไรอย่างเงี้ย
จะบอกว่าอะไรอ่ะ
โยอะไรอย่างงี้เออ
จะบอกว่า อันนี้อ่ะอันนี้จะดึงดราม่านะ
อ่า
อยากขอบคุณแบบคนที่เชื่อมั่นในตัวโย
อ่า
มันอาจจะได้ยินได้ฟังอะไรบางอย่างมาแต่ว่า คนเหล่านั้นก็ยัง เชื่อมั่นในตัวโยไม่ได้
อืม
ระแคะระคายหรือติดใจอะไร ขอบคุณคนเหล่านั้นมากๆขอบคุณ พลังเหล่านั้น
มันช่วยเยอะๆเลยใช่ไหม
สุดๆเลยอ่ะ
กำลังใจโยตอนนี้ที่แบบว่าทำงานได้มาจากใครยังไงคะมามาจากตรงไหนเอ่ยกลุ่มพลังเรา
ก็เพื่อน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 พลังดีๆรอบข้างที่ส่งกันเข้ามาให้ให้ให้มาค่ะอย่างวันนี้คนที่มางานก็ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนด้วย
มีคนแบบพร้อมเข้ามาช่วยเหลือเพื่อแก้ปัญหานี้ให้เราเยอะไหมคะ
ก็ตลอดเวลาตั้งแต่เป็นเรื่องเป็นราวก็มีคนที่หยิบยื่นความช่วยเหลือให้ตลอดก็ได้รับถึงมิตรภาพดีๆน้ำใจดีๆพี่ต้นหอมก็เป็นหนึ่งในนั้นก็รู้สึกขอบคุณเรามากๆ
อ่า
ก็คือตอนนี้เตรียม
ในวันนี้มันเสียน้ำตากับเรื่องแบบนี้ไหมโย
ค่ะหรือว่ามันซึ้งใจหรือว่า
เสียน้ำตาไหมหรอคะไม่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 ได้เสียน้ำตา รู้สึกขอบคุณรู้สึกอยากจะขอบคุณอย่างที่บอกว่าคนที่เชื่อมั่นในตัวเราขอบคุณตรงนั้นจริงๆ
มีอะไรที่ทำให้เราเสียใจไหมพอมองย้อนกลับไป
มีอะไรที่ทำให้เราเสียใจไหมอ่าไม่ไม่ได้เสียใจค่ะอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปเราเชื่อว่าทุกการกระทำไม่ว่าจะถูกดีหรือผิดทุกอย่างมันหล่อหลอมให้เป็นเราในวันนี้ ให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น
ก็แสดงว่าก็ไม่ได้คิดว่าหรือหรือรู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจอะไรผิดใช่ไหมคะ
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
ทุกสิ่งที่ผิดมันก็สอนเราให้เราได้เรียนรู้ค่ะก็ขอบคุณด้วยซ้ำ
โยอันนี้ถามพี่เราไปฟิตเนส มีมีหนุ่ม เทรนเนอร์น่ะเออเขาหน้าตาดีเชียเออมันมันยังไงเขาจีบไหมหรืออะไรเงี้ยหรือมีหนุ่มมาจีบไหมเออ
ไม่ไม่ไม่ได้จีบค่ะไม่ได้จีบเป็นเป็นเป็นเทรนเนอร์ค่ะ ก็รู้ว่าเขาหน้าตาดีอย่างที่บอกเมื่อกี้บนเวทีว่าเวลาเราเห็นอะไรดีๆเลิศๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะส่งบอกเพื่อนแนะนำให้เพื่อนมาเทรนเนอร์ก็เป็นหนึ่งในสิ่งของเลิศๆของเลิศๆที่เราแบบเราพยายามจะ push ให้พี่หอมแบบออกกำลังกายกลับมาดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มาสักทีก็เลยส่งคลิปเทรนเนอร์ไปก็มาเลย
เอาเหรอแล้วแล้วโยมีคนจีบอะไรอย่างเงี้ย
มาเลยค่ะ ไม่มีค่ะที่พูดบนเวทีเมื่อกี้พูดเล่นนะคะ ไม่มีค่ะไม่มีก็คิดว่า เวลาส่วนใหญ่น่าจะยุ่งกับการจัดการชีวิตตัวเองยังไม่ยังไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นเลยนะตอนนี้ก็คือโฟกัสเรื่องงานเรื่องที่เราจะก้าวต่อไปข้างหน้ายังไงให้เรามั่นคงด้วยตัวของเราเองโฟกัสตรงนั้นมากกว่า
โยอันนี้ควรถาม
อย่างพี่หอมเขาก็ประกาศว่าอยู่ทางเราพี่โยรู้สึกไงบ้างที่มีกำลังดี
ขอบคุณนะคะคือจริงๆโยรู้จักสนิทกับพี่หอมเนี่ยได้ประมาณแบบ ปีนึงนะไม่น่าจะเกินนี้ประมาณนี้แต่โยรับรู้ได้ถึงความจริงใจความห่วงใยความหวังดีที่เขาให้เราโยสัมผัสได้ก็เขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โยรู้สึกว่า เขาเชื่อมั่นในตัวโยโดยที่ไม่ได้ระแคะระคายหรือสงสัยอะไรเลยก็ขอบคุณพลังนั้นจากพี่หอมแล้วก็บุคคลเหล่านั้นด้วย
พี่โยค่ะอันนี้ควรถามเนาะแบบเรื่องหมูกระทะน่ะเออหนูไม่เคยกินหรือว่าไม่เคยเออ
เขาบอกว่าเขาแบบอร่อยมากเลย
เออหมูกระทะมันชาวเน็ตนิดๆหน่อยๆเออ
ไม่เคยเลยเหรอสิบปีไม่เคยกินหมูกระทะเลยเหรอลูก
เออแบบเลยอยากรู้
หนูว่าหนูเคยกินนะ
อ้าว
โอ้ย
เคยเคยเคยชวนเขาไปกินหรือเปล่า
หนูว่านางเคยกินนะคะหนูว่า
เฮ้ย
อุ้ยไม่เอาไม่พูดหนูว่า
แต่โยเกิร์ตเคยกิน
หนูว่าหนูเคยกินนะ
โอ้ย
แล้วอร่อยไหมลูก
รสชาติมันเป็นยังไงคะรสชาติมันเป็นยังไงคะ
อร่อยไหม
ก็อร่อยดีแต่ว่าอย่าลืมทานควบคู่กับวิตามินนะคะ
แต่หนูทานเยอะไม่ได้ใช่ไหมหนูเป็นนางแบบ
เออ
อย่าลืมทานหมูกระทะควบคู่กับวิตามินนะคะผิวจะได้สวยๆ
เออ
ลงไม่เลย
ทานบ่อยไหมพี่โยทานบ่อย
วิตามินเช้าเย็นค่ะ
อ่ะหมูกระทะ
แต่แต่กินหมูกระทะจริงเนาะ
เคยกินค่ะ
น้ำจิ้มมันแซ่บเนาะน้ำจิ้มมันแซ่บเนาะน้ำจิ้มมันแซ่บ
พี่แจ๊ค
อ่ะเราเวลาแบบเราใช้ชีวิตด้วยกันแบบคืออาหารที่มันเราไม่ได้แบบติดหรูทุกมื้อใช่ไหมอ่ะในความความหมายอะไร
เออมันแบบ
เพราะสิ่งที่เขาพูดอะมันทำให้
อย่างเงี้ยเพราะว่ามัน
มันมันดูแบบว่า
คนมองเราว่าเราใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยอะไร
โยนั่งกินก๋วยเตี๋ยวข้าง
ต้อง
แบบเนี้
ทางไม่ได้
ไปต่างประเทศทุกเดือนทุกปีอะไรอย่างเงี้ย
ยค่ะ อ่า
อ่า
ชี้แจงให้ตัวเอง
ก็ ไม่สามารถเปลี่ยนความคิด
อืม
ใครได้แต่อย่างที่บอกว่าทุกการกระทำที่ผ่านมามันเป็นการกระทำที่คิดร่วมกันทำสำหรับสองคน
อืม
อ่า
คิดคิดด้วยกันทำด้วยกันเราได้เจอได้เรียนรู้ได้เจออะไรใหม่ๆที่เป็นประสบการณ์ในชีวิตของเราทั้งสองคนเยอะมากอะไรที่เป็นประสบการณ์ดีๆโยก็อยากจะเก็บมันไว้อะไรที่ ที่พี่เคเคยทำให้โยก็ยังขอบคุณยังรู้สึกขอบคุณจนถึงทุกวันนี้
อืม อืมอย่าง
อ่า
ค่ะ
อย่างทริปอย่างบางอันเขาก็ฉันเขาก็พาอยากพาเราไปจริงๆเราก็ไม่ได้เป็นคน request เรียกร้องอะไรไปซะทุกครั้งใช่ไหม
อย่างที่บอกค่ะเรามีความสุขร่วมกันทำอะไรเราทำด้วยกัน
อืม อืม
อื
อ่ะเสร็จเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
สงสาร
ขอบคุณค่ะ
สงสารตัวเอง
ยืนยันว่าหมูกระทะอร่อย
ไปกินร้านไหนหรอจะมาตามรอย
ไม่บอกเดี๋ยวร้านเต็ม
อ๋อ
ตัวไหม
เออ อะไรก็ได้